Ani-Talk ในวันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งในปีศาจที่มีแฟนคลับเยอะเป็นอันดับต้นๆ ปีศาจที่มีบทไม่มากแต่กลายเป็นกระแสให้พูดถึง ปีศาจที่เป็นหนึ่งในปราชญ์แห่งการทำลายล้าง ออร่าแห่งกิโยติน เนื้อหาในคลิป คือการเล่าเรื่องราวการเดินทางของออร่าหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับฮิมเมล การเดินทางของออร่าเป็นแบบไหน และต้องพบเจออะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังครับ และเนื้อหาในคลิป อ้างอิงจากนิยายคำอธิษฐานในวันที่จากลาภาคโหมโลง ถ้าใครสนใจสามารถไปหาซื้อมาอ่านได้นะครับ ทั้งตามร้านหนังสือชั้นนำและรูปแบบอีบุ๊ก ในเช้าวันธรรมดาวันหนึ่ง ภายในปราสาทร้างของกลุ่มประเทศทางตอนเหนือ มันคือปราสาทที่ถูกทิ้งให้เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ทั้งฝุ่นไหล หยักใหญ่ ไปจนถึงรอยแตกร้าว ทุกอย่างคือหลักฐานว่าที่แห่งนี้ไม่รับการดูแลมาเนิ่นนาน มีเพียงจุดเดียวในปราสาทที่ดูสะอาดอยู่ตลอดเวลา มันคือบัลลังก์ที่นั่งที่ตอนนี้มีปีศาจชั้นสูง หนึ่งในปราชญ์แห่งการล่มสลายทั้งเจ็ดเป็นผู้ครอบครอง ออร่าแห่งกิโยติน ในตอนนั้น ออร่าได้รับข่าวจากปีศาจใต้การปกครอง ลุกนา ว่ามีผู้กล้าคนใหม่ปรากฏตัวขึ้น ข้อมูลที่ออร่าได้รับในตอนนั้น คือชื่อของผู้กล้าฮิมเมล ที่ยังไม่สามารถระบุความสามารถได้ชัดเจน รู้เพียงแค่ระหว่างทางฮิมเมลกับปาร์ตี้จัดการปีศาจไปแล้วมากมาย และจุดหมายของปาร์ตี้ฮิมเมล คือปราสาทของราชาปีศาจที่อยู่ทางเหนือสุดของทวีป สิ่งที่ออร่าคิดในตอนนั้น ไม่ใช่ความคิดจะขัดขวางฮิมเมล หรือความคิดเคียดแค้นแทนปีศาจที่ถูกจัดการ ออร่าคิดเพียงว่า ปีศาจสมัยนี้ไม่ได้เรื่องเลยสักนิด ความรู้สึกนี้ทำให้ออร่าหวนนึกถึงอดีต ในตอนที่เธอลงมือสังหารมนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์คนนั้นพูดกับออร่าก่อนจะสิ้นใจครับ ว่าปีศาจอย่างพวกเธอไม่มีทั้งเลือดทั้งน้ำตาเลยเหรอ แน่นอนว่าออร่าไม่มีความรู้สึกพวกนั้นเลยสักนิด สิ่งที่ออร่ารู้สึกหลังถูกถามแบบนี้ คือมนุษย์ช่างโง่เขลา เพราะความอ่อนโยนหรือความรู้สึกผิดบาปต่างหากที่เป็นความบกพร่องของสิ่งมีชีวิต ออร่าเห็นมานักต่อนัก ที่นักผจญภัยระดับสูงหลายคนถูกปีศาจเด็กน้อยฆ่าตาย เพราะพวกเขาสลัดความรู้สึกสงสารปีศาจไม่ได้ แค่ถูกปีศาจเด็กร้องขอชีวิต พวกนักผจญภัยก็พร้อมให้อภัย และติดหลุมพรางเอาง่ายๆ หลังการนึกถึงอดีตจบลง ออร่าที่รู้สึกเบื่อหน่ายได้นึกถึงเส้นทางที่พวกฮิมเมลต้องผ่านมา ก่อนจะพูดว่า ฉันตัดสินใจแล้ว เราจะเอาขบวนผู้กล้าฮิมเมลมาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอมตะ กองทัพอมตะของออร่าคือกองทัพมนุษย์ที่ถูกจัดการด้วยเวทอัลเซริเซีย มันคือเวทที่เอามานาของตนเองกับอีกฝ่ายมาวางบนตาชั่ง แล้วทำให้อีกฝ่ายที่มีมานาน้อยกว่าตกอยู่ในโอวาท มันคือเวทที่ออร่าทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตในการฝึกฝน และในช่วงเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีใครเอาชนะออร่าได้แม้แต่คนเดียว กองทัพอมตะของออร่ามีมนุษย์มากมาย เช่น วีรบุรุษที่รบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง มังที่ปราบมังกรด้วยมือเปล่า นักฆ่าผู้รับใช้ชนชั้นสูง หนึ่งในสามอัศวินแห่งกลุ่มประเทศทางเหนือ ไปจนถึงเจ้าชายผู้กล้าหาญที่นำทัพชนะในสมรภูมิมานับครั้งไม่ถ้วน จุดเด่นของกองทัพอมตะ คือทุกคนจะกลายเป็นหุ่นเชิดที่ถูกตัดหัว เพื่อทำให้กลายเป็นทหารที่ไร้จิตวิญญาณ สำหรับออร่า พวกเขาเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งมาก เพราะแบบนี้ครับจึงอาจพูดได้ว่า แท้จริงแล้วออร่านั้นชอบมนุษย์ แต่เป็นการชอบในลักษณะที่มนุษย์ชอบปศุสัตว์ของตัวเอง อะไรทำนองนั้น แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ออร่าจะตัดสินใจแล้วว่าจะเอาฮิมเมลเข้ากองทัพอมตะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าออร่าจะออกไปไล่ล่า หรือเผชิญหน้ากับฮิมเมลแต่อย่างใด สิ่งที่ออร่าทำคือรอคอยฮิมเมลอย่างใจเย็น เสริมกำลังให้กองทัพอมตะไปเรื่อยๆ และจากวันนั้น วันเวลาก็ผ่านไปกว่าหนึ่งปีกับหนึ่งเดือน ในวันนั้นออร่าได้รับข่าวจากลุกนาว่าปาร์ตี้ผู้กล้าฮิมเมลเดินทางมาถึงดินแดนของเขากาเนต ซึ่งเป็นดินแดนที่พวกออร่าคิดจะบุกอยู่แล้วในเร็วๆนี้ ออร่าจึงถือโอกาสนี้พากองทัพบุกเมืองเขากราเนตทันที ในวันรุ่งขึ้น กองทัพอมตะนับพันของออร่าพากันเดินทัพเหยียบย่ำทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยมีจุดหมายคือเมืองกราเนต นอกจากความใหญ่โตและความน่าเกรงขามแล้ว มันยังส่งกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพออกมาคละคลุ้งทั่วบริเวณ ผู้นำทัพในตอนนั้นคือออร่า และปีศาจที่ติดตามมาด้วย คือลุกนากับลีเน่ ส่วนปีศาจที่รับหน้าที่เฝ้าปราสาทในตอนนั้น คือตราด ปีศาจหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน และเป็นปีศาจที่ลุกนายอมรับในความแข็งแกร่ง เพราะตราดสามารถสังหารนักผจญภัยระดับกลางได้ในชั่วพริบตา ปลายทางที่รอออร่าอยู่นั้นไม่ใช่กองทัพของเขากราเนตหรืออัศวินมากฝีมือ แต่มันคือปาร์ตี้ของผู้กล้าฮิมเมลที่ประกอบด้วยมนุษย์สองคน คนแคระหนึ่งคน และเอลฟ์อีกหนึ่งคน ในสายตาของออร่า เธอประเมินว่าฮิมเมลนั้นแข็งแกร่ง ส่วนไฮเตอร์ที่เป็นพระกับไอเซนที่เป็นนักรบก็ดูมีฝีมือพอสมควร แต่คนที่สร้างความกังวลที่สุดตรงนั้นคือ FRIEREN จอมเวทเอลฟ์ที่ควรจะถูกล้างเผ่าพันธุ์ไปแล้ว เหตุผลที่กังวล เป็นเพราะเอลฟ์เป็นเผ่าพันธุ์ที่อายุยืนกว่าปีศาจ แถมยังมีมานาที่แข็งแกร่งจนน่ากลัว นั่นหมายความว่าออร่าอาจเสียเปรียบในการต่อสู้ทันที หากเอลฟ์ตรงหน้ามีมานาที่มากกว่าเธอ แต่ถึงอย่างนั้น หลังประเมินมานาของ FRIEREN ออร่าก็ยิ้มด้วยความโล่งใจ เพราะถ้าเทียบกับปริมาณของเธอแล้ว ปริมาณมานาของ FRIEREN ถือว่าน้อยมาก สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือออร่ายังไม่อยากใช้เวทอัลเซริเซีย เพราะกลัวว่ามันจะน่าเบื่อเกินไป จะจบง่ายดายไม่คุ้มค่ากับเวลาที่รอ ออร่าสั่งให้กองทัพอมตะของเธอบุกใส่ปาร์ตี้ผู้กล้าฮิมเมลเต็มกำลัง การต่อสู้เป็นไปด้วยความดุเดือด จากการประเมินของออร่าที่ยืนดูอยู่แนวหลังสามารถวิเคราะห์ได้ว่า FRIEREN มีฝีมือร้ายกาจ เวทของ FRIEREN ทั้งรุนแรง รวดเร็ว และแม่นยำ ทหารชุดเกราะของออร่าที่ถูกเวทของ FRIEREN โจมตี ต่างกระเด็นกระดอนไปไกลราวกับกระดาษที่ไร้น้ำหนัก ทั้งที่ในความเป็นจริง ทหารเหล่านั้นต่างเป็นอดีตยอดฝีมือที่ร่างกายกำยำ ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น ส่วนฮิมเมลก็ต่อสู้เหมือนไม่ใส่พลังเต็มที่ ราวกับไม่อยากทำร้ายพวกพ้องของตัวเอง ทำให้ร่างกายของฮิมเมลเต็มไปด้วยบาดแผล เหมือนคนฝีมือห่างชั้นยังไงอย่างนั้น ออร่าสั่งให้ทหารในกองทัพอมตะเปิดทาง ก่อนจะเดินตรงไปหาฮิมเมลพร้อมกับถามว่า ทำไมถึงไม่เอาจริง ฮิมเมลในตอนนั้นใช้ดาบพยุงตัวเพื่อเผชิญหน้ากับออร่าก่อนจะตอบว่า เพราะเขาไม่อยากทำร้ายพวกเขาอย่างไม่มีเหตุผล และหลังจากนั้นการสนทนาของผู้กล้ากับปีศาจก็เกิดขึ้น ออร่าถามฮิมเมลด้วยความสงสัยว่ามีเพื่อนอยู่ในกองทัพนี้เหรอ หรือเป็นเพราะศักดิ์ศรี หรือเป็นเพราะแค่ไม่อยากทำร้าย แต่ความรู้สึกพวกนี้มันคือความรู้สึกที่มีต่อมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เหรอ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงเปล่าประโยชน์ เพราะทุกคนตายกันหมดแล้ว สิ่งที่ออร่าได้รับจากฮิมเมล คือแววตาที่แฝงไปด้วยความเวทนา พร้อมกับพูดว่า ปีศาจไม่มีวัฒนธรรมไว้อาลัยคนตายสินะ การไว้อาลัยคนตายไม่ใช่เรื่องไร้ประโยชน์ แต่มันคือการสานต่อความต้องการของผู้ที่ล่วงลับ มนุษย์สืบสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาด้วยวิธีนี้ และตราบใดที่เรายังทำแบบนี้ต่อไป มนุษย์ก็จะไม่แพ้ สิ้นสุดคำพูดนี้บรรยากาศรอบตัวของฮิมเมลก็เปลี่ยนไป จากบรรยากาศของนักรบที่เหนื่อยหอบ เปลี่ยนเป็นบรรยากาศของนักรบผู้สูงศักดิ์ที่พร้อมสร้างอันตรายให้ออร่าได้ทุกเมื่อ ออร่าที่เห็นแบบนั้นรู้ทันที ว่าเธอควรเอาจริงได้แล้วด้วยการใช้เวทอัลเซริเซีย เพื่อปิดฉากการต่อสู้ ในพริบตาที่ตาชั่งถูกเรียกออกมา อยู่ๆก็มีลำแสงปริศนาพุ่งตรงมายังตาชั่ง จนทำให้ตาชั่งในมือออร่ากระเด็นออกไป เจ้าของลำแสงนั้นคือ FRIEREN ที่ยิงมาจากระยะไกลแถมยังยิงขณะอยู่ในดงกองทัพอมตะอีกด้วย ออร่าในตอนนั้นรู้ทันทีครับว่าพลาดท่าเสียแล้ว เพราะเธอดันประเมินปาร์ตี้ฮิมเมลต่ำเกินไป แต่ถึงอย่างนั้น ออร่าก็ยังไม่คิดหนี แถมยังคิดจะสังหารฮิมเมลทันทีด้วยเวทโจมตีอื่นที่ใช้ได้ แต่ในชั่วพริบตาก่อนออร่าจะใช้เวท ฮิมเมลได้พุ่งเข้ามาประชิดออร่า พร้อมกับใช้ดาบฟันล่างของออร่าด้วยความรุนแรง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือเลือดจำนวนมากทะลักออกมาจากร่างของออร่า มานาในร่างกายไหลออกมาอย่างรวดเร็ว นั่นคือสัญญาณเตือนว่าวาระสุดท้ายใกล้มาถึง ถึงแม้ออร่าจะมีศักดิ์ศรีของปราชญ์แห่งความล่มสลายค้ำคอ แต่ความรู้สึกอยากมีชีวิตกลับแรงกล้ามหาศาล และการตัดสินใจของออร่าในตอนนั้น คือยอมหนีออกมาจากตรงนั้นพร้อมกับปีศาจบริวาร โดยทิ้งกองทัพอมตะไว้อย่างนั้นเพื่อคอยถ่วงเวลา ออร่าพร้อมกับปีศาจบริวาร ลูกนา ลีเน่ และตราด พากันหนีมาอยู่ในถ้ำกลางป่าลึก ออร่าที่แผลยังไม่หายดีแม้ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์ ได้แต่เฝ้าถามตัวเองว่าเพราะอะไรเธอถึงแพ้ฮิมเมล คำตอบที่พอจะนึกได้ในตอนนั้น คือความประมาท และออร่าได้สัญญากับตัวเองว่า ต่อไปเธอจะไม่ประมาทอีกแล้ว เธอจะจัดการศัตรูทันทีที่มีโอกาส แต่ก่อนจะได้จัดการศัตรู ออร่าพร้อมกับปีศาจบริวารต่างเห็นตรงกันครับ ว่าตอนนี้พวกเธอควรหลบหนีจากที่นี่ไปสักพัก เพื่อฟื้นฟูกำลังรบที่ถูกทำลาย และฟื้นฟูร่างกายที่ถูกฮิมเมลโจมตี และสถานที่ที่ออร่าเลือกหลบหนีไปที่นั่น คือที่ราบสูงทางเหนือ ดินแดนที่มีหิมะปกคลุมตลอดปี ดินแดนที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์ ดินแดนที่มนุษย์อาศัยอยู่ได้ยาก ส่วนขบวนผู้กล้าฮิมเมลในตอนนั้น จัดการกับกองทัพอมตะของออร่าไปจนหมด และมุ่งหน้าขึ้นเหนือเพื่อจัดการกับราชาปีศาจตามเป้าหมายที่วางไว้ กลุ่มของออร่าใช้เวลาครึ่งปีในการเดินทางผ่านเขาหิมะที่ตกหนัก และพอใกล้ถึงปราสาทของราชาปีศาจ ออร่าก็เลือกใช้เส้นทางเบี่ยง เลี่ยงการพบเจอกับปาร์ตี้ฮิมเมล กระทั่งเดินทะลุมายังเขตที่ราบสูงทางเหนือ ณ สถานที่แห่งนี้ กลุ่มออร่าได้พบกับเมืองทองคำโดยบังเอิญ มันคือเมืองที่หนึ่งในปราชญ์แห่งการล่มสลาย แมดเปลี่ยนเป็นทองคำ แมดคือหนึ่งในเจ็ดปราชญ์แห่งการล่มสลาย และเป็นปราชญ์แห่งการล่มสลายที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม แต่ถึงจะแข็งแกร่งแค่ไหน แม้กลับไม่ค่อยสร้างความเดือดร้อนมากมายขนาดนี้ หากเทียบกับสมาชิกคนอื่นในกลุ่ม เพราะแม้เป็นปีศาจรักสงบ ไม่มีรสนิยมทำลายล้างเมืองเพื่อประกาศศักดาเหมือนปราชญ์คนอื่นๆ ในขณะที่ออร่ากับปีศาจบริวารยืนอยู่ในความเงียบ อยู่ๆแมทก็โผล่มาด้านหลังโดยที่ออร่าตรวจจับมาดาไม่ได้เลยสักนิด การพบเจอกันของทั้งสองไม่มีคำทักทายที่เป็นมิตร กลับกัน มันกลับเต็มไปด้วยความเย็นชาทำนองว่า มีธุระอะไร ถ้าไม่มีก็ไสหัวไปซะ หากเป็นปีศาจตนอื่นพูดแบบนี้กับออร่า ออร่าคงไม่อยู่เฉยและท้าสู้แน่ๆ แต่แม้เป็นปีศาจที่แข็งแกร่ง ที่แม้แต่ออร่าในตอนนี้ก็เอาชนะไม่ได้ ต่อให้สังเวยปีศาจบริวารทุกตนก็ตาม บทสนทนาของออร่ากับแมสคือบทสนทนาของสองปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่มีเป้าหมายต่างกันชัดเจนครับ ในมุมของออร่า เธอมองว่าแมสไร้ซึ่งความทะเยอทะยาน น่าเสียดายที่ครอบครองพลังที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หากเธอมีพลังเหมือนแมส เธอคงเปลี่ยนเมืองหลวงหรือประเทศขนาดใหญ่ให้กลายเป็นทองคำไปแล้ว เพราะมันคือการประกาศให้โลกรู้ว่ามีปีศาจที่แข็งแกร่งขนาดนี้นั่นเอง แต่กลับกันในมุมของแมส การทำแบบนั้นมันไร้ประโยชน์ แถมยังเสี่ยงต่อการถูกหมายหัวจากพวกน่ารำคาญ เป้าหมายของแมสไม่ใช่การเป็นใหญ่เป็นโตหรือมีชื่อเสียงอะไรสักนิด เขาแค่อยากรู้ความหมายของคำว่าความรู้สึกผิดบาปก็แค่นั้น หลังบทสนทนาจบลง แมสเลือกเป็นฝ่ายหันหลังเดินออกมา และออร่ากับปีศาจบริวารก็ตัดสินใจเดินออกไปเช่นกัน เพราะไม่อยากบาดหมางกับแมสหากว่ายังอยู่ที่นี่ หลังแยกทางกับแมส ออร่ากับปีศาจบริวารได้เดินทางย้ายฐานที่มั่นไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน เป้าหมายการเดินทางของออร่าคือฟื้นฟูร่างกาย สะสมทหารกองทัพอมตะ หลีกเลี่ยงการพบเจอมนุษย์ และใช้ชีวิตให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้านับตั้งแต่หนีจากฮิมเมล วันเวลาก็ล่วงเลยไปกว่า ห้าสิบ ปีแล้วครับ แต่ออร่าก็ยังทำกิจวัตรประจำวันแบบเดิมซ้ำๆ คือฝึกฝนมานา ฟื้นฟูร่างกาย สะสมกองทัพอมตะ และเดินทางไปเรื่อยๆ ตามป่าตามเขา ถึงแม้จะผ่านมากว่า ห้าสิบ ปี แต่ร่างกายของออร่าก็ยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ ในตอนนั้น ออร่ากับปีศาจบริวารเลือกบ้านร้างแห่งหนึ่งเป็นฐานที่มั่น มันคือบ้านร้างขนาดกลาง ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป แต่หากเทียบกับปราสาทที่เคยอยู่ก็ต้องบอกว่า ตกอับจนทำใจยอมรับยากพอสมควรเลยล่ะครับ ในบ่ายวันธรรมดาวันหนึ่งที่ออร่าไม่อยู่บ้าน ตราด หนึ่งในปีศาจบริวารที่ติดตามออร่าได้นึกคิดก่อกบฏ ด้วยการพูดกับลุกหน้าอย่างตรงไปตรงมา ว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องติดตามออร่า ในเมื่อตอนนี้ออร่าไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม แถมราชาปีศาจก็ถูกจัดการไปแล้วโดยปาร์ตี้ฮิมเมล หรือเขาควรลอบสังหารออร่าเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ลุกหน้าที่ยินแบบนั้นได้เอ่ยปากพูดอย่างตรงไปตรงมาเช่นกัน ว่าถึงออร่าจะตกอับ แต่เธอก็เป็นถึงหนึ่งในปราชญ์แห่งการล่มสลาย และเวทอัลเซริเซียก็เป็นเวทที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอ เพราะผู้ที่มีมานามากกว่าออร่า มีเพียงปราชญ์แห่งการล่มสลายบางตนเท่านั้น สิ่งที่ลุกหน้าพูดคือสัญญาณเตือนไปยังตราดว่าให้ล้มเลิกความคิดลอบสังหารออร่า เพราะไม่อย่างนั้นตราดอาจถูกเปลี่ยนเป็นทหารกองทัพอมตะ ให้เหมือนกับตกนรกทั้งเป็น และแน่นอนว่าตราดยอมล้มเลิกความคิดทันที ออร่าที่ออกมาเดินเล่นและปล่อยให้ลุกหน้าดูแลบ้าน ได้เดินไปเรื่อยๆอย่างล่องลอย พลางคิดอะไรไปเพลินๆถึงเรื่องที่พอจะแก้ความเบื่อได้ แต่หลังจากนั้น ออร่าได้พบมนุษย์คนหนึ่งนั่งอยู่ตามลำพัง มนุษย์คนนั้นคือเด็กน้อยที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไร ความคิดแรกที่เข้ามา คือเธอควรสังหารมนุษย์คนนั้น เพื่อป้องกันข้อมูลของเธอรั่วไหลไปสู่โลกภายนอก แต่ก่อนจะลงมือ ออร่ากลับพบว่ามนุษย์คนนี้ตาบอดมองไม่เห็น ในทีแรกออร่ากะจะไว้ชีวิต เพราะฆ่าไปก็เปล่าประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกัน ออร่าก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนเจอกับแมส ที่ได้รู้ว่าแมสสนใจในตัวมนุษย์ ออร่าที่อยากเข้าใจในมุมมองของแมสจึงตัดสินใจเข้าไปหา และเป็นฝ่ายทักทายมนุษย์คนนั้น ออร่าแซงว่าตัวเธอคือนักผจญภัย และแซงคุยกับเด็กมนุษย์อย่างเป็นมิตร สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือความรู้สึกที่ออร่าไม่เคยสัมผัสมาก่อน เพราะหากเป็นไปตามปกติ ปฏิกิริยาที่ออร่ามักได้รับจากมนุษย์ คือความหวาดกลัว ก่นด่าสาปแช่ง ไปจนถึงร้องไห้อ้อนวอนขอชีวิต แต่เด็กมนุษย์ตาบอดคนนี้กลับเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ออร่าฟังอย่างเปิดเผย ปราศจากความกลัว ปราศจากคำสาปแช่ง ออร่าเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้เป็นอย่างมาก แต่ก่อนออร่าจะได้เล่าเรื่องราวของตัวเอง อยู่ๆเสียงระฆังก็ดังขึ้น มันคือสัญญาณเตือนว่าเด็กมนุษย์ต้องกลับบ้านแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแห่งการจากลาครับ หลังจากวันนั้น ออร่าและเด็กมนุษย์มักจะมาเจอกันที่นี่เสมอ ทุกครั้งที่เจอกัน ออร่าจะเป็นฝ่ายนั่งฟังซะส่วนใหญ่ มีบ้างที่เป็นฝ่ายเล่าเรื่อง แต่มันก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นสดๆ เพราะออร่าในตอนนั้นคือนักผจญภัย ไม่ใช่ปีศาจ ออร่าแห่งกิโยติน ในบทสนทนานี้ทำให้รู้ครับ ว่าวิวเด็กมนุษย์ตาบอด เป็นเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ถูกปีศาจสังหาร และเขาต้องตาบอดเพราะถูกปีศาจโจมตี แน่นอนว่าวิวเกลียดปีศาจมาก แต่วิวไม่ได้เกลียดปีศาจทุกตน วิวพูดกับออร่าอย่างตรงไปตรงมา ว่าเขาคิดว่าปีศาจที่ดีก็คงมีเช่นกัน ฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจคิดใช่ไหมครับ ว่าออร่าอาจมีมุมมองที่เปลี่ยนไป หรือพยายามปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์มากขึ้น ถ้าใครคิดแบบนั้น ผมก็ต้องขอบอกตรงๆครับว่าคิดผิด ทุกการกระทำของออร่าทำไปเพราะอยากรู้อยากเห็นก็แค่นั้น เธอไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไรไปมากกว่านั้น แถมออร่ายังคิดวางแผนในใจ ว่าหากวิวรู้ทีหลังว่านักผจญภัยที่เขาคุยด้วยทุกวี่ทุกวัน แท้จริงแล้วเป็นปีศาจ วิวจะทำหน้าแบบไหน สิ่งที่ออร่าทำในตอนนั้น คือรอเวลาให้สุกงอมนั่นเอง หลายวันผ่านไป ข่าวการตายของผู้กล้าฮิมเมลลอยมาถึงหูของออร่า มันคือช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ เพราะออร่าในตอนนั้นฟื้นฟูมานาได้สมบูรณ์ แถมสภาพร่างกายยังฟิตเต็มร้อย ออร่าไม่ได้คิดจะไปตามล้างแค้นหรือตามเก็บสมาชิกปาร์ตี้ที่เหลือของฮิมเมล ออร่าคิดเพียงว่า ตราบใดที่ยังมีชีวิตสักวันก็จะได้เจอกัน และหากวันนั้นมาถึง เธอจะจัดการล้างแค้นให้ได้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะกับจอมเวท FRIEREN แต่ก่อนจะเริ่มเดินทาง ออร่าได้ตัดสินใจไปหาวิวเป็นครั้งสุดท้าย สิ่งที่ออร่าต้องการในตอนนั้น คือเฉลยตัวจริงว่าแท้จริงแล้วเธอคือปีศาจ เผ่าพันธุ์เดียวกับตัวที่สังหารพ่อแม่ของวิว ออร่าอยากเห็นว่าวิวจะมีสีหน้าแบบไหน จะมีปฏิกิริยายังไง ถ้ารู้ว่า แท้จริงแล้วคนที่เจอกันทุกวันเวลาเดิม คือปีศาจร้ายออร่าแห่งกิโยติน ออร่าที่อยู่ในห้วงความอารมณ์ดีได้มุ่งหน้าไปที่เก่าเวลาเดิม สถานที่ที่ใช้เป็นจุดนัดพบกับวิว แต่ภาพที่เห็นตรงหน้า คือลานโล่งๆที่ไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิต ในทีแรกออร่าคิด หรือเพราะว่าเธอมาก่อนเวลา แต่ถ้าเป็นปกติ วิวจะเป็นฝ่ายมาถึงก่อนเสมอ โดยไม่ปล่อยให้ออร่ารอเลยสักครั้ง แต่ในวันนั้น กลับเป็นวันที่ออร่าเป็นฝ่ายรอ รอแล้วรอเล่าวิวก็ไม่มา รอจนเสียงระฆังหมู่บ้านดังก็ไม่เห็นแม้แต่วิว ออร่าจึงใช้เวทลอยตัวจ้องไปยังทิศของหมู่บ้าน สิ่งที่สัมผัสได้ในตอนนั้น คือมานาแปลกประหลาดไม่ใช่ของมนุษย์ มันคือมานาของปีศาจเผ่าพันธุ์เดียวกับเธอนั่นเอง ออร่ารีบตรงไปยังหมู่บ้านทันที สภาพที่เห็นในตอนนั้นคือบ้านเรือนที่ถูกทำลาย ซากศพมนุษย์นอนเกลื่อนกลาด กลิ่นเลือดลอยคละคลุ้ง และเจ้าของผลงานในครั้งนี้คือปีศาจที่โผล่มาทักทายออร่า นายพลปีศาจ กรอส แห่งขวานศึก กรอสเป็นปีศาจที่เด่นเรื่องพละกำลัง ทักษะความสามารถทางกายภาพ แต่ไม่เด่นเรื่องเวทมนต์เลยสักนิด กรอสในตอนนั้นคิดไปเองครับ ว่าสถานที่แห่งนี้คือเขตปกครองของออร่า เขาจึงใช้เวลาพูดคุยกับออร่าสารพัด ทั้งบอกว่าปล่อยมนุษย์ให้หนีไปได้ ทั้งบอกว่าอีกเดี๋ยวนักรบกับนักเวทคงแห่กันมาที่นี่ และบอกว่าตัวเขาจะออกจากหมู่บ้านเช่นกัน แต่ออร่ากลับไม่ตั้งใจฟังกรอสเลยสักนิด ออร่าเอาแต่หันซ้ายหันขวามองหาวิว ว่าในกองซากศพมากมายมีวิวอยู่หรือไม่ แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอ ทำให้ออร่าไม่รู้ครับ ว่าตอนนี้วิวเป็นยังไง ตายแล้วหรือหนีออกไปได้ และก่อนที่กรอสจะแยกตัวไป ออร่าได้ใช้เวทอาเซดิเซียทำให้กรอสกลายเป็นหนึ่งในทหารกองทัพอมตะ ด้วยเหตุผลว่า เธอกำลังอยากได้ทหารเก่งๆ พอดี ถึงแม้ออร่าจะโกรธกรอสเล็กน้อย เพราะกรอสทำให้เธอไม่ได้เห็น react ของวิว แต่ออร่ากลับสะบัดความโกรธออกได้อย่างง่ายดาย พร้อมกับพึมพำกับตัวเอง ว่าวันนี้โชคดีจัง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คือออร่านั่งรอกองทหารนักรบและนักเวทปราบปีศาจโดยมีเป้าหมายว่า เธอต้องการเปลี่ยนให้ทหารพวกนั้นเป็นทหารกองทัพอมตะของเธอ เพื่อสร้างกองทัพอมตะชุดใหม่ ส่วนเรื่องราวของเด็กชายวิว เด็กชายตาบอดที่บังเอิญเจอกัน ก็กลายเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ค่อยๆถูกลืมเลือนไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือการเดินทางของออร่า หนึ่งในปราชญ์แห่งการล่มสลายของราชาปีศาจ การเดินทางที่เริ่มขึ้นหลังพ่ายแพ้ให้ฮิมเมล การเดินทางที่ยาวนานเพื่อรักษาตัวฟื้นฟูมานา ก่อนจะสร้างกองทัพอมตะขึ้นมาใหม่ โดยมีเป้าหมายคือกอบกู้ชื่อเสียง และสังหารใครสักคนในปาร์ตี้ฮิมเมลให้ได้ หากมีข้อมูลตรงไหนที่พลาดไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ